และนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับที่พี่ได้พบเจอในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้พี่การจะพาน้องๆไปจับเจ้าลิงยักษ์กันนั่นเองซึ่งประโยชน์ของเจ้าลิงยักษ์น่ะสามารถฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์ม thatch ฟาร์มไฟเบอร์ให้เราแบบสบายโดยที่ไม่ต้องขึ้นไปขี่เลยปล่อยน้องเดินเล่นแล้วน้องก็จะฟาร์มไฟเบอร์ให้เราได้ด้วยนี่คือข้อดีนะครับเอาละจะเป็นยังไงและใช้งานยังไงและวิธีการจับแบบไม่ต้องรอเวลาด้วยโอเคน้องๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับให้พี่การสัก30ไลค์นะครับน้องๆก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มก็ฝากช่องทาง 1HAPPY เป็นช่อง YouTube ของพี่การช่องคุณเคียนซีเฮดเป็นผู้สนับสนุนใจดีของพี่การให้น้องๆช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับถ้ากดแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปกันเลยครับ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 1HAPPY นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Mobile สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับไปจับเจ้าลิงกอริลลานะครับหรือว่าลิงยักษ์นั่นเองเพราะว่าพี่การเนี่ยอยากได้เขานะครับมาช่วยในการฟาร์มเบอร์รี่ไงหนึ่งสิ่งที่ต้องการก็คือเขาไม่ต้องใช้อานในการขี่นะแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับเวลากดโจมตีค้างเขาก็จะวิ่งไปแล้วก็ฟาร์มเบอร์รี่ให้กับเราได้แบบง่ายดายเลยทีเดียวแล้วอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเราสามารถปล่อยให้เขานะครับช่วยฟาร์มไฟเบอร์ให้พี่การได้ด้วยซึ่งมันง่ายมากต่อการใช้งานพี่การก็เลยจะพาน้องๆไปจับกันนะครับในวันนี้เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนจะไปพี่ขออนุญาตเอาอุปกรณ์ของพี่ไปก่อนนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่พี่เตรียมมานะครับก็คืออุปกรณ์เตียงนอนนะครับก็จะเป็นประเภทเตียง7ชั่วโมงนะแล้วก็ยาคูณ10นะที่การไปปั๊มมาเมื่อวานได้มา8อันนะครับน้องๆ ปึ๊บเอาละเมื่ออุปกรณ์พร้อมก็ไปตามหาลิงกันไอ้ลิงพวกนี้ใช้เลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับน้องๆเพราะว่ามันใช้งานได้ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ก็จะหาเลเวลสัก ระดับหนึ่งนะไม่ต้องเอาเยอะมากเท่าไหร่นะครับถ้าเจอเวลประมาณหนึ่งก็จะเอาเลยนะครับน้องๆ ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย75นะครับสำหรับเจ้าคาโน่เดี๋ยวดูก่อนคือพี่จะไปหาในจุดที่ไม่ค่อยวุ่นวายก็แล้วกันนะแถวนี้มันวุ่นวายนะเพราะว่ามันจะมีพวก Terror Bird เยอะเกินไปนะฮะเดี๋ยวมันจะมากัดลิงของเราทำให้เราเสียเวลาในการ tame เนาะก็ต้องหาให้เจอก่อนนะขั้นแรก มันจะอาศัยอยู่ในป่า redwood นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะมืดแล้วนะครับที่พี่การมานะอาจจะทำให้น้องๆมองยากหน่อยนะครับก็เป็นเวลา1 ทุ่มภายในเกม โอเคก็ครึ้มๆ ใกล้จะมืดแต่ยังไม่มืดนะครับ เดี๋ยวซิแถวนี้มีเปล่า เขาจะใส่อยู่เดินดอกแดกดอกแดกอยู่แถวนี้แหละน้องๆเก็บเบอร์รี่กินไปเรื่อยๆนะเขาอ่ะ ค่อนข้างที่จะหาจะง่ายนะแต่ว่าพี่ชอบมากเลยและอีกหนึ่งสิ่งคือสามารถแบบทำให้เขาโหดได้ด้วยนะครับน้องๆโหดมากๆเลยถ้าเอามาผสมพันธุ์กันนะโหดชนิดว่าเทียบเท่ากับเยติเลยดีกว่าดีไม่ดีโหดกว่าเยติด้วยนะครับน้องๆเป็นสัตว์กินพืชนะครับพี่โคตรชอบเลยนะสำหรับเจ้าลิงกอริลลายักษ์เนี่ย บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตตัวโปรดที่พี่การชอบที่สุดเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าพี่การเนี่ย สามารถเอาเขามาใช้ประโยชน์ได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาเลยแหละ นี่เรื่องจริงนะครับน้องๆเป็นตัวโปรดเลยแหละด้วย damage เอยอะไรเอยคือแบบ แนะนำว่าจับไว้ดีฮะถามว่าทำไมพี่การถึงชอบพวกสัตว์กินพืชสัตว์กินพืชน่ะเวลาเล่นใน mobile อ่ะมันกินพวกเค้กอ่ะมันจะ เพิ่มนะครับน้องๆในส่วนของเลือดให้กับตัวมันด้วยนะครับหรือว่ามันเป็นการฮิวเลือดนั่นเอง ง่ายมากอ่ะดีกว่าพวกตัวกินเนื้อตัวกินเนื้อนี่แบบ มันฮิวยากครับน้องๆฮิวยากมากๆอันนี้เรื่องจริง ขอลงไปเช็ค airdrop ก่อน ไป กาก <laughs> เกลือ กากเกลือมากเลย โอเคเวลาจะจับเหมือนมันรู้อ่ะค่อนข้างจะหายากนะน้องๆ พวกนี้มันแม่พอเวลาจะจับนะหาไม่เจออ่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนาะ เราต้องหาให้เจอก่อนมืดนะถ้ามืดแล้วนี่ <laughs> ลำบากพี่บอกเลย ลำบากสุดๆทุกคน เจอปะเนี่ย เจอเปล่าเจอเปล่าเจอเปล่า ฟิว โอ้โหจะจับจะหน่อยหายากเฉย <laughs> เฮ้ยโผล่มา โผล่มาเดี๋ยวนี้โอ้โหเจอเวลเท่าไหร่พี่ก็จะจับแล้วนาทีเนี้ย ถ้าเกิดจะเจอยากเจอเย็นขนาดนี้ มันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับนัก survival อย่างพวกเรานะเวลาจะจับตัวอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยมักจะหายากเสมอนะพี่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะถ้าพี่จะจับ Terror Bird มันคงไม่โผล่มาเยอะขนาดนี้นะเอาจริงบอกให้ตอนนี้ Terror Bird นี่โผล่มาโคตรเยอะ แต่เราไม่ได้ต้องการมันเลยนะแต่โผล่มาเยอะจัดทุกคน เยอะเกิน Terror Bird เดี๋ยวขอให้พี่ได้ของดี ในนี้ก็แล้วกัน blueprint smithy แล้วก็เอ้ยได้ amber เฮ้ยพี่ได้ amber ด้วยน้องๆเมื่อกี้ เฮ้ยจ้ะ อะไรเนี่ย ตกเลย ได้ amber ด้วยน้องๆถือว่าของดีเลยแจ๋ว amber ของเรานะครับมีอยู่7ตอนนี้ได้เป็น9แล้วเพราะได้มาอีก2แต่ว่า เจ้ากอริลลามันหายไปไหนครับทุกคน มันไปไหนของมันวะ <laughs> มันไหนไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เขาหายไปไหนของเขาเนี่ย ปกตินี่จะเดินแบบ เฉิดฉายอยู่แถวเนี้ยน้องๆแปลกดีเฮ้ <laughs> แปลกดีเฮ้ แปลกดีจัง เฮ้ย กอริลลาซังหายไปไหนวะ <laughs> กอริลลาซังตั้งชื่อให้ใหม่ โอ้โหเล็บยาวซัง อุ้ย390เลยเหรอ โอ้โหเป้าหมายแทบจะเปลี่ยนกระทันหันเลยอะ390เล็บยาวอะ โคตรน่าจับอะน้องๆจะวิวถือว่าสูงนะเนี่ย เฮ้ยพี่จองไว้ตัวเนี้ยกระจองกระถินไว้เลย จองกระถินไว้เลยทุกคน เฮ้ยจะมืดแล้วเนี่ยเฮ้ย จองกระถินไว้เลย390น้อง พี่จองไว้ก่อนละ โอ้โหเฮ้ย ทุกคนตอนนี้คือใกล้จะมืดแล้ว กอริลลาซังอยู่ไหน โอ้โหตัวไหนก็ได้เวลเท่าไหร่ก็ได้เอ้า <laughs> เวลเท่าไหร่ก็ได้เอ้า กด manual save ก่อน แล้วมืดแล้วฮาโลวีนด้วยเดี๋ยวผีหลอกแล้ว อยู่ไหนวะ เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็บินหาเป็นเวลา ถ้าเป็นในเกมก็2วันแล้วนะครับน้องๆคือพี่ไม่เจอครับแต่พี่เจอตัวเดียวนะครับเลเวล75นะพี่ก็เลยคิดว่าจะเอาไอ้ตัวนี้แหละไปใช้ก่อนนะครับแล้วก็มาเจอนี่นะครับเจ้าคาโน่450นะครับอันนี้พี่ก็จะเอาไว้จับนะครับในพรุ่งนี้นะฮะซึ่งวันนี้พี่ก็เลยคิดว่า ในเมื่อเจอตัวนี้ก็เอาตัวนี้แหละครับน้องๆคือเจอตัวเดียวจริงๆนะครับนี่ครับเลเวล75นะ คือพี่ไม่เข้าใจแต่ตัวพี่หาไม่เจอนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เจอตัวนี้นะครับน้องๆดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเซตนะครับ วิธีการจับเลยก็คือพี่จะเซตนะครับยาคูณ10มาไว้ในช่องนะครับสล็อตของเรานะครับแบบนี้กับ เบอร์รี่เหลืองนะครับแล้วก็จะย่อตัวนะครับเดินก็ไปหาเขาแบบนี้นะ แล้วก็ป้อนยาคูณ10ให้นะครับเรากดเบอร์รี่เหลืองปุ๊บเขาก็จะกินแบบนี้เลยแต่ว่าการที่เขากินแบบนี้แล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะกินเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากเลยน้องๆดังนั้นเดี๋ยววันนี้พี่การจะสอนน้องๆนะครับในการใช้สูตรทำให้เขาหิวไวนะครับน้องๆกรณีที่น้องจับสัตว์ tame นะตัวอะไรก็ได้ที่ต้องใช้ในการ tame อ่ะน้องๆก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับก็คือการนอนนั่นเองถ้าเรานอนเฝ้าเขานะครับ ในกรณีที่รอเขาหิวอ่ะถ้านอนเฝ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยูนิคอร์นเป็นม้าเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะต้องจับด้วยการ tame โดยใช้เตียง7ชั่วโมงในการนอนแบบนี้เราจะช่วยให้เขานะหิวได้เร็วขึ้นนะครับเพียงแค่นอนตื่นเดียวของเรานะนอนไปเลยตื่นมาเขาก็จะหิวเลยนะครับหลังจากหิวแล้วคราวนี้เขาจะกินเร็วมากๆเลย นี่แหละหมดปัญหาเรื่องการรอไปเลยครับน้องๆเห็นปะหิวแล้ว ฮ่าฮ่าหิวแล้วหิวแล้วโอเคเดี๋ยวพี่จะย่อไปนะครับน้องๆตึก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 แบบนี้นะครับก็จะกินเรื่อยๆเลย นี่เห็นไหม ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าเราย่อเขาจะมองไม่เห็นเรานะเขาจะไม่ตบเรา รอสักครู่น้องๆเดี๋ยวเขาก็หิวอีก โอเคเดี๋ยวเราเขาหิวผมว่าเขาจะไม่โง่เดินตกไปข้างล่างนะมันจะซวยมากเลยกว่าจะหาเจอแล้วก็เดินลงไปข้างล่างเห็นไหมครับหิวอีกแล้ว นี่นะครับเห็นไหมจะทำให้เราป้อนได้ง่ายแล้วก็ป้อนได้เร็วขึ้นนะครับแต่อย่าไปเผลอกดยืนนะครับต้องกดนั่งเท่านั้นนะ ย่อขาไว้เขาจะมองไม่เห็น แจ๋วเป็นไง เท่ไหมง่ายด้วยนะครับน้องๆเห็นไหมหิวอีกแล้วลงมาหน่อยลงมาหน่อย ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย ไม่ลงด้วยปล่อยยืนเท่เลยแม่ไปยืนเท่อยู่ข้างบนนะดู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 ความเท่ความเท่ของพี่แก ลงมาพี่ลงมาพี่ เฮ้ยจะไปที่นกพี่เดี๋ยวไปเห็นนกพี่เดี๋ยวมันตีนกพี่อีกเป็นกรรม อุตส่าห์นกมาแอบไว้นี่แหละ เฮ้ย ไอ้บาย อุตส่าห์นกมาแอบไว้นี่ยังจะเดินมาหาอีกไอ้หมอนี่นี่ มันกวนซะจริงเลยทุกคน เอานกมาแอบแล้วยังจะเดินมาหาอีกโอเคมันหิวอีกแล้วเดี๋ยวพี่จะขอถ่ายรูปมันสักหนึ่งลูกนะครับน้องๆ อ่าฮ่า นี่ ถ่ายรูปสักหนึ่งรูป นี่มุมนี้มุมนี้ สวยสวย โอเค สองรูปได้ไหมสองรูปสองรูป นี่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 เอามุมนี้มุมนี้ เอาละ เรียบร้อย อีกคำเดียวก็จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่จะทำลายเตียงนี่เอาของเรากลับมาด้วยเอาของเรากลับมาเป็นไงง่ายไหมใครอยากจับแบบสัตว์เทมแบบรวดเร็วทันใจนะครับก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยการนอนเฝ้านี่มันดีหมดเลยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นเฝ้านะครับสิ่งมีชีวิตประเภทแบบกินเนื้อหรือว่าสิ่งมีชีวิตประเภทแบบว่าเทมนะก็จะใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับสูตรนี้เอาละพี่ว่าพี่จับได้แล้วแหละรอบนี้ ตึ๊บเรียบร้อยได้มาแล้วเจ้ากอริลลารีวิวเด้งมาเป็น11111เอาละเดี๋ยวพี่จะเป่าให้เธอระเบิดของพี่ ไอ้เทอราโนดอนพี่บินตาม อยู่ไหนอ้าวหาย ไปตี โอ้โหไปกระทืบเทอระเบิดสลบเลยไม่สลบประตุยเลยเรียบร้อยฮะน้องๆตอนนี้เราก็ได้ตัวช่วยในการฟาร์มเบอร์รี่มาแล้วนะครับนี่ใช้งานง่ายโอ้โหจับปุ๊บนี่โหดโชว์โหดปั๊บ ดู สบาย วิ่งลุยเลยนะครับน้องๆเป็นไง ลุยเลย ลุยเลยดู สบายพี่ละทุกคน นี่เป็นไง ลุยสบาย หมอโจมตีไปเรานั่งชิล แบบนี้เลยน้องๆข้อดีเป็นไงดีไหมดีจัดแล้วถ้าน้องๆนะครับอยากให้เขาเก็บไฟเบอร์นะครับก็เอาไปใกล้ๆ ต้นผลไม้แบบนี้แล้วก็กระโดดลง น้องก็จะลงเก็บเองเป่าซับ แบบนี้เห็นไหม ฟึบเรียบร้อยเขาเก็บให้เราแล้วนะครับก็จะได้ไฟเบอร์มานะ นี่ ฟึบ เป็นไง ไหวไหม คือจะเข้ามาเป็นไฟเบอร์ล้วนๆเลยนะครับถ้าเกิดว่า เป็นแบบนี้นะเขาก็จะเก็บไฟเบอร์อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยย่อเก็บย่อเก็บย่อเก็บเก็บเข้าปากเข้าปาก นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมครับไฟเบอร์ล้วนเห็นเปล่า280แล้ว เดี๋ยว280ใช่ไหมเดี๋ยวเผื่อจะไม่ชัดเจน ตรงนี้ตรงนี้ เก็บให้หน่อย เท่าไหร่ละ336เป็นไง เก็บเพลินๆยิ่งมีแบบไฟเบอร์เยอะนะครับหรือว่าต้นหญ้าเยอะก็จะดีนะครับเขาก็จะเก็บให้ได้เยอะนะ เป็นไงโคตรดี น่า307 377แล้วนะครับน้องๆ แบบนี้ก็ชิลปล่อยพี่แกแบบ อร่อยอร่อย อร่อยใช่ไหม ของแท้ ฟึบ อ่ะอ้ำ อร่อย อร่อยอร่อย เก็บมา ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง นี่ ต่อไปก็หมดปัญหาเรื่องการเก็บไฟเบอร์แล้วพี่ เพราะพี่แกจะเก็บให้เราเอามา เอามา สุดยอดพี่บอกเลยข้อดีคือตรงนี้แหละไหม ขยันด้วยเนี่ย ทำงานดีทำงานเก่ง เห็นไหม ได้ไปอีก100 <laughs> โคตรดีอ่ะน้องๆพี่ชอบจัดเลยเจ้ากอริลลาเนี่ย โคตรชอบโคตรชอบ พี่ย้ายสล็อตก่อน ไม่โดนบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอเค ไป เก็บมาเก็บให้หมดเลยพี่ เก็บให้หมดเลยพี่คือเราจะเป่าให้เขาเดินเองก็ได้นะครับวิธีการเป่าให้เขาเดินฟาร์มให้เราเองนะครับก็ต้องมองไปที่หัวกะโหลกแล้วก็ติ๊กช่องบนสุดครับแล้วก็เหมือนเดิมครับน้องๆเป่า stop หนึ่งทีแล้วก็นี่ฮะปล่อยเขาเลยเดี๋ยวเขาก็จะเดินไปเก็บให้เราเลยเห็นไหม แบบนี้ก็ได้นะครับน้องๆ <laughs> เป็นไงยิ่งเอาไปปล่อยแบบแถวที่มีไฟเบอร์เยอะๆหรือต้นไม้เยอะๆเนี่ย พี่บอกเลยว่าชิวๆ จะเก็บให้แบบเยอะแยะมากมายเลยอะ โอเคเราก็เดินตามเขาเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราก็จะได้ไฟเบอร์มาแล้ว แล้วสบายสบายฮะน้องๆคือแบบ พี่ชอบมากเลยพี่กอริลลาเนี่ยดูดิ เก็บไปเก็บไปแต่ถ้าแบบนี้นะครับเขาก็จะเก็บแค่ไฟเบอร์อย่างเดียวเลยนะจะไม่เก็บอย่างอื่นเลยนะครับน้องๆอร่อยใช่ไหมล่ะ ดูสิดูสิเก็บใหญ่เลย ไปทางนู้นสิ เดินมาทำไมทางนี้ ไปดิ ไปไปไปขยันหน่อยขยันหน่อยเฮ้ยทำงานหน่อยเฮ้ย ดีมากเห็นไหม ทำงานดีเดี๋ยวจะเพิ่มโบนัสให้เฮ้ย <laughs> ทำงานดีเดี๋ยวเพิ่มโบนัสให้ ไป ไปเก่งมาก นั่นแหละเราก็คุมเชิงอย่างเดียวเลยน้องๆเท่านี้ก็สบายแล้ว นี่ เฮ้ยตรงนั้นไม่มีแล้วมานี่มานี่ มานี่มานี่ พี่จะไปปล่อยตรงนู้นมานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเพียบเลยตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ พี่บอกเลยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะจัดทุกคนโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้สบายแหละ คืนนี้พี่บอกเลยว่าปล่อยฟาร์ม ปล่อยกอริลลาฟาร์ม โอ้โหน้องคิดดูถ้ามีสัก 2-3 ตัวนี้จะได้เยอะขนาดไหนอะ ดูตอนนี้สิ เยอะมาก ชิวจัดอะ แล้วแถวนี้แบบไฟเบอร์มันเยอะไง ต้นไม้เยอะโอ้โหเขาเก็บแบบรัวๆเลยเก็บไม่พักไม่ผ่อนเลย อ๋อเป็นไง ใช้ได้ทุกคน ไม่เกี่ยวกับเลเวลนะฮะน้องๆเกี่ยวกับความขยันล้วนๆทำงานดีก็นะเตรียมตัวรับโบนัสไป10 เดือนเดี๋ยวจัดการให้เลยนี่เป็นไงสุดยอด <laughs> ทำงานดี เดี๋ยวโบนัสให้10 เดือน รอเลยโอ้โหได้เป็นพันน่ะแป๊บเดียว ทำงานดี โบนัสต้องให้เยอะๆนะครับทำงานแบบนี้ น้องๆคนขยันเราต้องเลี้ยงดูเราต้องดูแล <laughs> ทำงานดีทำงานขยันแบบนี้ต้องดูแลต้องเลี้ยงดูฮะ ยังไงบ้านใครรกจ้างได้นะบ้านใครรกจ้างได้นะครับนี่รับบริการถางหญ้านะครับ สุดยอด ตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆฮะทุกคน เป็นไง โอ้โหแล้วพี่บอกเลยนะครับว่าบูปินของพี่นะครับที่ว่าจะต้องใช้ในการ ทำพวกเสื้อหนังนี่จะต้องใช้ไฟเบอร์จำนวนมากนะครับต่อจากนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วพวกเรามีตัวช่วยในการฟาร์มไฟเบอร์แบบนี้ไง เอาปล่อยนะครับไปเฝ้าพี่แกอย่างเดียวนะไม่ให้ตัวอะไรมายุ่งกับแกพอ ที่เหลือเดี๋ยวแกเก็บให้นะฮะดู พี่นี่กลายเป็นเศรษฐีไฟเบอร์ไปแล้ว ทุกคน ตอนนี้เราได้มา 2,000 กว่าแล้วดูดิโอ้โหเก็บชิวๆเก็บได้เยอะกว่าพี่อีกอะ ดีจัดอะ ดูเตียงโล่งเลย <laughs> ตรงนี้ตอนมานี่อย่างรกตอนนี้นี่เตียงโล่งเลยโอ้โหดู พี่แกเก็บให้หมดเลย ไม่สนอะไรทั้งนั้นเดินเก็บเดินชิวจัดเก็บชิวจัดเลยทุกคน เก็บแบบชิวๆสบายสบายสไตล์พี่แกเลย <laughs> ไอพี่ก็ใช้งานคุ้ม รออย่างเดียวครับทุกคนตอนนี้ รอพี่แกใช้งาน ยังไงดีพี่ว่าดีกว่าพวกตัวอื่นแล้ว <laughs> ดีกว่าเล็บยาวนะเล็บยาวต้องหาอานมานะครับน้องๆหรือเราก็ต้องขี่เองด้วยนะแต่อันนี้ไม่ต้องขี่เองนะฮะปล่อยแกไป ปล่อยแกไปเลยดู ปล่อยแกไปเลย ยังไง ถ้าแกแบบว่าเดินเดินแบบออกนอกเขตเกินไปก็เรียกแกไปปล่อยในพุ่มนะฮะให้แกจัดการแบบว่า ดึงให้นะฮะดึงต้นไม้โหตอนนี้ก็ใกล้จะมืดเต็มทีแล้ว โหต้องใช้แสงสว่างนะ ดีจัง ตรงนู้นก็จะมีพวกหมีนะฮะแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีสัตว์ดุร้ายนะครับน้องๆ อ่าฮะ เป็นไง รอฮะเฮ้ยนี่พี่ว่ามันดีมากไม่รู้น้องๆจะคิดเหมือนพี่ไหมนะครับว่าเจ้ากอริลลานี่มันโคตรจะดีนะฮะแบบประโยชน์มันนี่ครบเครื่อง จริงๆจังๆเลยเฮ้ยแต่ว่าพี่แกชอบเดินวนกลับว่ะถ้างั้นต้องไปปล่อยกลางพุ่ม กลางพุ่มพี่กลางพุ่ม นี่ กลางพุ่มเลยพี่ โอเค มา จะ 3,000 แล้วอะทุกคน บอกเลยว่าเก็บแบบชิวๆ คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วยืนเฝ้าพี่แกเก็บไฟเบอร์ <laughs> คืนนี้แบบ ยืนเฝ้าพี่แกเก็บไฟเบอร์จะชิวแหละพี่ว่าสบายใจ ก็สำหรับเจ้าลิงกอริลลานะครับ หากใครไม่ได้ทำตัวละครเวล100เราจะสามารถจับเขาได้นะครับ ตอนช่วงเลเวล 35 เท่านั้นนะครับน้องๆ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขนะครับที่เราจะจับสัตว์ tame ได้นะครับสำหรับเจ้ากอริลลาเราจะต้องเลเวล 35 ก่อนนะครับถึงจะสามารถป้อนอาหารให้เขาได้ ถ้าเกิดเลเวลไม่ถึง 35 ไม่สามารถป้อนอาหารให้เขาได้นะครับเขาจะไม่กินเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรนะครับน่าจะเป็นกฎเกณฑ์ของทางตัวเกมนะครับที่ตั้งเอาไว้นะ ดังนั้นก็ต้องรอเลเวล 75 นะครับเมื่อเอ้ย75อีก35 นะครับเมื่อเลเวล 35 แล้วก็จะใช้งานเขาได้แบบชิวๆแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องขี่ฮะน้องๆ ปล่อยพี่แกทำงานไปเลย สบายสบาย <laughs> โอเคครับน้องๆก็เป็นว่า EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของพี่การนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะฮะกดติดตามช่อง One Happy ของพี่การช่องของคุณเคนซีเฮดนะครับเป็นช่อง YouTube ที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีของพี่การเองนะครับฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะ คุณเคนทำเกี่ยวกับเกม Ark PC นะครับแล้วก็ Ark Pixel ด้วยนะครับเป็นคลิปสนุกๆน่ารักน่ารักให้น้องๆได้รับชมกันแน่นอนฮะโอเคสำหรับวันนี้พี่การต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะก่อนจากกันไปก็ให้ทุกคนมีความสุขกับในการเปิดเทอมนะครับช่วงนี้เริ่มเปิดเทอมแล้วก็ต้อนรับฮาโลวีนไปพร้อมๆกันนะครับน้องๆแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับไปละ